ไปทีบอลยาลักอีกหนึ่งที ทีบอลยาลักสามทีเข้าไปเบิ้ลแล้วโดนเขี่ยล้มหนึ่งทีอ้าวหายกัน อะไรครับ ทีบสกัดไว้ก่อนครับแล้วเข้าแล้วกาจิไข่แต่ว่า หาจังหวะไม่ได้ครับสำหรับ Lucky โอ แล้วโดนหมัดหนึ่งสองระวังแข้งขวา ลูกชายตอนนี้นะมุมแดงยังนิ่งอยู่นะ ยังดูเชิงดู ทรงมวยครับ แล้วเข้าหาแล้วจับในไปไงดูข้างในไปก่อนเช็คในแล้วตอนนี้ ตี กรรมการนิรันดร์แยกออกมาก่อน ดู Lucky โอแล้ววางแข้งขวาแล้ววางแข้งขวาหนึ่งทีโอ้โดนเป็นชุดพายุเลยครับชุดนี้ของทาง Lucky โอลูกชายยังไง ต้องขอเกี่ยวไว้ก่อนครับเกาะไว้ก่อน โดนตีครับกรรมการ แยกออกมาก่อน ที่สองครับ โอ้ยบาทาลูกพักของลูกชาย หมอนยันหลังแล้วทีบไปหนึ่งที ดูครับแข้งซ้าย ดูไปแล้วทิ่มหมัดหนึ่งสองครับต่อย หักดานลงกดครับ แล้วพลิกกระตุกเหลี่ยมแล้วเอาไง ยังยังแข็งอยู่สำหรับลูกชาย Lucky โอครับ อ้าวนี่กรรมการเซฟได้ทันนะ โอ้เป็นชุดเหมือนกันครับตอนนี้ โอ้ยหลอกเข้าไปแล้วนี่ครับ Lucky โอโดนแข้งขวาของทางลูกชาย ตบเข้ามาแล้วเด้งตี ตีเข่าซ้ายตีแล้วคาไว้เลยแล้วลูกชาย โอ้ยแข้งขวา ลูกชายครับ ขวาเริ่มทำงานแล้ว หมดยกที่สอง ชมต่อครับยกที่สามครับแดงลูกชายน้ำเงิน Lucky โอ ดูเข่า เข่าที่แน่นๆของทางลูกชาย แข้งขวา ล็อกแน่นแล้วล็อกแล้ว ปิดไม่ให้ตีครับ แข้งซ้ายลัคกี้โอ แข้งขวาแล้วโต้ขวาคืน โต้สวยๆแล้วแข้งขวาวืดไปครับลัคกี้โอ แข้งขวาวืดไป แล้วหนึ่งสองครับลูกชาย แข้งสองทีครับ นางโอ้ยแข้งขวาได้แข้งซ้ายนางสลับบาดแข้งขวา นี่ครับ แข้งขวาจังหวะนี้ โอ้สวยๆเหมือนกันครับสำหรับลูกชาย หมดยกที่สามโอ้นี่ อ๋อ เสียจังหวะไปครับจังหวะนี้ลัคกี้โอ เป็นมวยอนาคตไกลทั้งคู่นะ วันนี้มาเจอกันครับเป็นการฝึกคมครับเหลาคม สร้างกล้ามเนื้อสร้างกระดูก นี่คือต้นกล้ามวยไทยครับ ในศึกมวยไทยปอ งดงามฮะเพื่อส่งต่อ ไปสู่เวทีมวยมาเวทีมวยมาตรฐานต่อไป ดูจับได้แล้วตีไม่ได้ครับประการต้องแยกออกมาก่อน ดูจังหวะลูกนี้เรียบร้อยครับเก็บกินเลยครับสำหรับทาง ตีตีเนี่ยตีแล้วไม่ตีเข้าไป นาคาบิดหาง นี่ครับ ต้องสู้ครับ สำหรับลัคกี้โอ ทีมซ้ายขวาแทง ลัดแล้วทางไงครับ ตีเข้าซ้ายโตมาครับลูกชายแล้วลงลงไปกรรมการนิรันดร์เซฟไว้ก่อน นี่ครับครึ่งแข้งครึ่งเข่าหรือว่ามวยไทยเรียกเข่าลาหมดยกที่สี่ครับของลูกชายและลัคกี้โอ มุมแดงครับลูกชายพุ่มพันธุ์ม่วง น้ำเงินลัคกี้โอสออุดมศักดิ์การเกษตร ดูครับเด้งตีเด้งตีเข้าไป ยัดเข้าไปครับลัคกี้โอ ดูจังหวะ เหลี่ยมชั้นเชิงนะครับแข้งขวาลัคกี้โอแล้วมีหมัดแข้งขวาวืดไป แข้งขวาโตไปนี่ครับสองทีมัดขา เล่นหางนะ ทีบมอนยันหลักสกัดไว้ครับลักกี้โอลัดเข้าไปแล้วลัดแน่นๆครับกรรมการเซฟไว้ก่อน นี่ครับแข้งขวาขุนศึกตีทวน ตอนนี้เก็บอาวุธได้หมดแล้วสำหรับลูกชาย ลัดแน่นๆลัดแน่นๆพาเข้ามุมแล้วตีแล้วคาไว้นะ ทีบมอนยันหลักสกัดไว้ก่อนแล้วนี่ครับหนุมานทะยาน ลัดลัดแล้วก็เก็บอาวุธครับไม่ให้ทางลักกี้โอ นี่ครับแข้งขวาแต่ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับลักกี้โอบอกขึ้นมาแล้วต้องชกให้เต็มที่ครับนี่ไม่ครับแข้งขวาครับเอาแล้วครับนี่ครับแข้งขวาเอาครับมาแล้ว ลุยแล้วลุยแล้ว กรรมการแยก ถีบหมอนยันหลักแล้วเข้าหาแล้ว เสร็จทางลูกชายครับหมดยกสุดท้าย